กามสุขกับความหน่าย มาคันธิยะ ครั้งเมื่อเรายังเป็นคฤหัสถ์ประกอบการครองเรือน ได้อิ่มพร้อมไปด้วยกามคุณทั้งห้า ให้เขาบำเรอตนด้วยรูปที่เห็นได้ด้วยจักขุ ด้วยเสียงที่ฟังได้ด้วยหู ด้วยกลิ่นอันดมได้ด้วยจมูก ด้วยรสอันลิ้มได้ด้วยลิ้น ด้วยโผฏฐัพพะอันสัมผัสได้ด้วยกาย ล้วนแต่ที่สัตว์อยากได้ รักใคร่พอใจ ยวนใจ เข้าไปตั้งไว้ซึ่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งราคะ มาคันธิยะ ปราสาทของเรานั้นมีแล้วสามแห่ง ปราสาทหนึ่งเป็นที่อยู่ในฤดูฝน ปราสาทหนึ่งเป็นที่อยู่ในฤดูหนาว ปราสาทหนึ่งสำหรับฤดูร้อน มาคันธิยะ เราให้บำเรอตนอยู่ด้วยดนตรี ล้วนแต่สตรี ไม่มีบุรุษเจือปน ณ ปราสาทเป็นที่อยู่ในฤดูฝนสี่เดือน ไม่ลงจากปราสาท ครั้นล่วงไปถึงสมัยอื่น มามองเห็นเหตุเป็นที่บังเกิด และความที่ตั้งอยู่ไม่ได้ และความอร่อย และโทษอันต่ำทราม และอุบายเป็นเครื่องออกไปพ้นแห่งกามทั้งหลายตามเป็นจริง จึงละความอยากในกามเสีย บรรเทาความเดือดร้อนเพราะกาม ปราศจากความกระหายในกาม มีจิตสงบณภายใน เรานั้นเห็นสัตว์เหล่าอื่นยังไม่ปราศจากความกำหนัดในกาม ถูกตัณหาในกามเคี้ยวกินอยู่ ถูกความกระวนกระวายในกามรุมเผาเอาอยู่ แต่ก็ยังขืนเสพกาม เรามิได้ทะเยอทะยานตามสัตว์เหล่านั้น ไม่ยินดีในการเสพกามนั้นเลย ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุใด มาคันธิยะ เพราะว่าคนเราถึงแม้ยินดีด้วยความยินดีที่ปราศจากกาม หรือปราศจากอกุศลแล้ว ก็ยังจัดเป็นสัตว์ที่เลวทรามอยู่ เราจึงไม่ทะเยอทะยานตามสัตว์เหล่านั้น ขืนเสพกามอีกเลย มาคันธิยะ คฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์สมบัติมาก เพียบพร้อมด้วยกามคุณห้า ให้เขาบำเรอตนด้วยรูป เสียง กลิ่น รส และโผฏฐัพพะ อันสัตว์ปรารถนา รักใคร่ ชอบใจ ยั่วยวน เข้าไปตั้งอยู่ด้วยความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งราคะ ถ้าหากเขานั้นประพฤติสุจริตด้วยกาย วาจา ใจ เบื้องหน้าแต่กายแตกตายไป พึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เป็นสหายกับเหล่าเทพในดาวดึงส์ เทพบุตรนั้นมีนางอัปสรแวดล้อมอยู่ในนันทวัน อิ่มหนำ เพียบพร้อมด้วยกาม ให้นางอัปสรบำเรอตนด้วยกามคุณห้าอันเป็นทิพย์ในดาวดึงส์นั้น เทวบุตรนั้นหากได้เห็นคฤหบดีหรือบุตรของคฤหบดี อิ่มหนำเพียบพร้อมด้วยกามให้เขาบำเรอตนด้วยกามอยู่ มาคันธิยะท่านจะเข้าใจว่าอย่างไร เทพบุตรนั้นจะทะเยอทะยานต่อกามคุณของคฤหบดีหรือบุตรของคฤหบดีนั้นบ้างหรือ หรือจะเวียนมาเพื่อกามอันเป็นของมนุษย์นี้บ้าง พระโคดมหามิได้เลย เพราะว่ากามที่เป็นทิพย์น่ารักใคร่กว่าประณีตกว่ากามของมนุษย์